เสียงอ่าน พระไตรปิฎก
พระไตรปิฎก ภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เล่มที่ 10 พระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกาย มหานิทานสูตร ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง โดยชอบ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ปฏิบัติดี ที่ปฏิบัติชอบตามคำสอนของพระสุคต ยกมาจากพระไตรปิฎก ภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ส่วนพระสุตตันตปิฎก ความเห็นว่าเป็นอัตตา อานนท์บุคคลเมื่อเห็นว่ามีอัตตาย่อมเห็นด้วยความเห็นกี่อย่างบุคคลเมื่อเห็นเวทนาว่าเป็นอัตตาย่อมเห็นว่าเวทนาเป็นอัตตาของเรา หรือเห็นว่าเวทนาไม่ใช่อัตตาของเรา เพราะอัตตาของเราไม่เสวยอารมณ์ หรือเห็นว่าเวทนาไม่ใช่อัตตาของเรา อัตตาของเราจะไม่เสวยอารมณ์ ก็มิใช่ อัตตาของเรายังเสวยอารมณ์อยู่ เพราะอัตตาของเรามีเวทนาเป็นคุณสมบัติ อานนท์ในความเห็นสามอย่างนั้น ผู้ที่กล่าวอย่างนี้ว่า เวทนาเป็นอัตตาของเรา เขาจะถูกซักถามว่า ผู้มีอายุเวทนามีสามอย่าง คือ สุขเวทนา ทุกขเวทนา และอทุกขมสุขเวทนา บรรดาเวทนาสามอย่างนี้ เธอเห็นเวทนาอย่างไหนว่าเป็นอัตตา ในคราวที่อัตตาเสวยสุขเวทนาก็ย่อมไม่เสวยทุกขเวทนา และอทุกขมสุขเวทนา คงเสวยแต่สุขเวทนาเท่านั้นในคราวที่อัตตาเสวยทุกขเวทนา ก็ย่อมไม่เสวยสุขเวทนา และอทุกขมสุขเวทนา คงเสวยแต่ทุกขเวทนาเท่านั้นในคราวที่อัตตาเสวยอทุกขมสุขเวทนา ก็ย่อมไม่เสวยสุขเวทนา และทุกขเวทนา คงเสวยแต่อทุกขมสุขเวทนาเท่านั้น อานนท์แม้สุข เวทนาก็ไม่เที่ยงถูกปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยเหตุปัจจัยเกิดมีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา แม้ทุกขเวทนา ก็ไม่เที่ยงถูกปัจจัยปรุงแต่งอาศัยเหตุปัจจัย เกิดมีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา แม้อทุกขมสุข เวทนาก็ไม่เที่ยง ถูกปัจจัยปรุงแต่งอาศัยเหตุปัจจัย เกิดมีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา เมื่อบุคคลเสวยสุข เวทนาย่อมมีความเห็นว่า นี้เป็นอัตตาของเรา เมื่อสุขเวทนานั้นดับจึงมีความเห็นว่า อัตตาของเราดับไปแล้ว เมื่อบุคคลเสวยทุกขเวทนา ย่อมมีความเห็นว่า นี้เป็นอัตตาของเรา เมื่อทุกขเวทนานั้นดับจึงมีความเห็นว่า อัตตาของเราดับไปแล้ว เมื่อบุคคลเสวยอทุกขมสุขเวทนา ย่อมมีความเห็นว่า นี้เป็นอัตตาของเรา เมื่ออทุกขมสุขเวทนานั้นดับ จึงมีความเห็นว่า อัตตาของเราดับไปแล้ว ผู้ที่กล่าวอย่างนี้ว่า เวทนาเป็นอัตตาของเรา เมื่อเห็นเวทนาว่าเป็นอัตตาย่อมเห็นอัตตาไม่เที่ยงสุขบ้างทุกข์บ้าง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา และมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ในปัจจุบัน เพราะเหตุนั้นแล อานนท์ด้วยเหตุ เพียงเท่านี้จึงยังไม่ควรที่จะเห็นว่า เวทนาเป็นอัตตาของเรา อานนท์ในความเห็นสามอย่างนั้น ผู้ที่กล่าวอย่างนี้ว่า เวทนาไม่ใช่อัตตาของเรา เพราะอัตตาของเราไม่เสวยอารมณ์ เขาจะถูกซักถามว่า ในรูปขันธ์ซึ่งไม่มีการเสวยอารมณ์จะมีความรู้สึกว่าเป็นเราเกิดขึ้นได้หรือไม่ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่า เกิดขึ้นไม่ได้เลย พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า เพราะเหตุนั้นแลอานนท์ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ จึงยังไม่ควรที่จะเห็นว่าเวทนาไม่ใช่อัตตาของเรา เพราะอัตตาของเราไม่เสวยอารมณ์ อานนท์ในความเห็นสามอย่างนั้น ผู้ที่กล่าวอย่างนี้ว่า เวทนาไม่ใช่อัตตาของเราอัตตาของเราจะไม่เสวยอารมณ์ก็มิใช่ อัตตาของเรายังเสวยอารมณ์อยู่ เพราะอัตตาของเรามีเวทนาเป็นคุณสมบัติ เขาจะถูกซักถามว่า ผู้มีอายุก็เพราะเวทนาจะต้องดับไปทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มีเหลือ เมื่อไม่มีเวทนา เพราะเวทนาดับไปโดยประการทั้งปวงยังจะมีความรู้สึกว่าเป็นเราได้หรือไม่ ท่านพระอานนท์ทูลตอบว่า ไม่ได้เลย พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า เพราะเหตุนั้นแลอานนท์ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ จึงยังไม่ควรที่จะเห็นว่า เวทนาไม่ใช่อัตตาของเรา อัตตาของเราจะไม่เสวยอารมณ์ ก็มิใช่ อัตตาของเรายังเสวยอารมณ์อยู่ เพราะอัตตาของเรามีเวทนาเป็นคุณสมบัติ อานนท์ภิกษุใดไม่เห็นเวทนาว่าเป็นอัตตา ไม่เห็นการเสวยอารมณ์ว่าเป็นอัตตา และไม่เห็นว่าอัตตาของเรายังต้องเสวยอารมณ์ เพราะว่าอัตตาของเรามีเวทนาเป็นคุณสมบัติ ภิกษุนั้นเมื่อเห็นอย่างนี้ย่อมไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก และเมื่อไม่ถือมั่นย่อมไม่สะทกสะท้าน เมื่อไม่สะทกสะท้านย่อมดับได้เฉพาะตน ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป ผู้ใดกล่าวกับภิกษุผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วดังกล่าวนั้นอย่างนี้ว่า ท่านมีทิฏฐิว่าหลังจากตายแล้ว ตถาคตเกิดอีกหรือ การกล่าวของผู้นั้นไม่สมควร ผู้ใดกล่าวกับภิกษุผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วดังกล่าวนั้น อย่างนี้ว่า ท่านมีทิฏฐิว่า หลังจากตายแล้ว ตถาคตไม่เกิดอีก หรือ การกล่าวของผู้นั้นก็ไม่สมควรผู้ใดกล่าวกับภิกษุผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วดังกล่าวนั้น อย่างนี้ว่า ท่านมีทิฏฐิว่า หลังจากตายแล้ว ตถาคตเกิดอีก และไม่เกิดอีกหรือ การกล่าวของผู้นั้นก็ไม่สมควรผู้ใดกล่าวกับภิกษุผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วดังกล่าวนั้น อย่างนี้ว่า ท่านมีทิฏฐิว่า หลังจากตายแล้ว ตถาคตจะว่าเกิดอีก ก็มิใช่จะว่าไม่เกิดอีก ก็มิใช่หรือ การกล่าวของผู้นั้นก็ไม่สมควร ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะชื่อคำที่เป็นเพียงชื่อ ความหมายคำที่ใช้ตามความหมาย บัญญัติคำบัญญัติ ความเข้าใจสื่อความเข้าใจ วัฏฏะยังเป็นไปอยู่ตลอดกาลเพียงใด วัฏฏะย่อมหมุนไปตลอดกาลเพียงนั้น ภิกษุชื่อว่าหลุดพ้นแล้ว เพราะรู้ยิ่งวัฏฏะนั้น ผู้ใดกล่าวกับภิกษุผู้หลุดพ้นแล้ว เพราะรู้ยิ่งวัฏฏะนั้นว่า ท่านมีทิฏฐิว่า พระอรหันต์ย่อมไม่รู้ไม่เห็น การกล่าวของผู้นั้นก็ไม่สมควร ความเห็นว่าเป็นอัตตา จบ